สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลให้ติดตามกันแม้จะไม่เยอะมากนะครับ เอาคู่แรกไปดูกันที่ศึกเจลีกครับของญี่ปุ่นเป็นนัดตกค้าง 1 คู่นะครับเตะกันในเวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนะครับก็จะเป็นอวิสปาฟูกุโอกะนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเกียวโตเซงกะอวิสปาฟูกุโอกะเจ้าบ้านครับ 22 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 8 มี 30 แต้มผลงานโดยรวม 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับล่าสุดในบอลถ้วยก็เปิดบ้านเอาชนะจุดโทษกีฬาวานกีตาเคียวซูไปได้แล้วก็ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมนะครับส่วนผลงานในบ้าน 5 เกมหลังเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะชนะ 4 เสมอ 1 ครับเกมนี้จะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูครับจะเป็นยูมะโอบาตะนะครับแนวรับมีโยตะไมเอจิมะโตโมยะอันโดะนะครับมาซายะทาชิโร่มิดฟิลด์จะเป็นคาซุกิฟูจิโมโตะนะครับฮิโรกิอากิโนะไดกิมัตสึโอกะยูโตะไอวาซากิแนวรุกเป็นยูจิคิตาจิมะคาซุยะคอนโนะแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นเวลิงตันนะครับศูนย์หน้าชาวบราซิล ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างเกียวโตเซงกะก็ไม่ธรรมดานะลุ้นแชมป์อยู่ในเวลานี้นะครับก็ 23 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 6 มี 41 แต้ม 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดในฟุตบอลถ้วยเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่า FC ด้วยการดวลจุดโทษได้สำเร็จนะส่วนผลงานเกมเยือนครับ 5 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-1-2-3 ผู้รักษาประตูเป็นกากุจิโอตะแนวรับมีฮิเดฮิโร่ซูอากินะครับแล้วก็มีโยชิโนริซูซูกิยูตะมิยาโมโตะชิโนสุเกะฟุกุดะนะครับมิดฟิลด์นะครับจะเป็นชิมเปอิฟุกุโอกะนะครับไทกิฮิราโตะริโอโกเมสในขณะที่แนวรุกนะครับก็มีอย่างไทชิฮาระนะครับมาโกคูริโอนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นชุนนากาซาวะการพบกันของคู่นี้ 5 เกมหลังครับเป็นอวิสปาที่ชนะไป 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 2 ครั้งก็สูสีนะครับล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นเกียวโตครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านของอวิสปาฟูโอกะไป0-1 วันนี้ เขามองว่าทีมเยือนครับเกียวโตเซงกะดูเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะบุกไปเป็นต่อหน่อยนึงนะครับผมมองว่าคู่นี้มันเบียดคู่ขี้สูสีมีสิทธิ์เสมอสูงแต่ถ้าให้เลือกทีมชนะจริงๆผมก็ยังชอบฟอร์มของเกียวโตเซงกะนะช่วงหลังเล่นดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเชียร์ทีมเยือนอย่างเกียวโตเซงกะละกันผมว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอนะมีสิทธิ์เบียดชนะได้สูงเลยนะครับอาทิตย์ที่ถัดมามาดูกันที่ตี 4ครับจะเป็นโคปาอเมริกาหญิงนะครับเป็นกลุ่ม A อาร์เจนตินาหญิงครับจะเจอกับเปรูทัวร์นาเมนต์นี้เตะกันที่ประเทศเอกวาดอร์นะครับอาร์เจนตินาหญิงเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่นะครับ2นัดชนะรวดมีชนะอุรุกวัย 1-0 แล้วก็ชนะชิลีไป 2-1 เกมนี้ถ้าชนะก็แทบการันตีเข้ารอบทันทีนะครับก็จะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นโซลานาเปเรล่านะครับแนวรับมีอิเรนาสตาบิเล่อัลดานาโคเมตินะครับแล้วก็มีโซเวียบรุนรวมไปถึงโซเฟียโดมิงเกสมิดฟิลด์มีฟิออเรนเซียบอเซกุโดนะครับไดอาน่าฟอร์ฟาน เบติน่าโซเรียโนนะครับมาริเซลเปเรล่าส่วนแนวรุกจะเป็นยาบิล่าโรดิเกสจับคู่กับคีชีนูเนส ทีนี้มาดูเปรูครับเป็นทีมบ๊วยของกลุ่ม 3 นัดแพ้รวดก็แพ้ชิลี 0-3 แพ้เอกวาดอร์ 1-3 แพ้อุรุกวัย 0-1 ตกรอบเรียบร้อยเกมนี้ก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นนะครับก็จะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นซาวาน่า บักเดนนะครับแนวรับมีฟาบิโอเฮเรล่าทิฟฟานี่โมริน่านะครับมีอาเรออนสกาเลตฟอเรสมิดฟิลด์เป็นกราดี้โดราดอร์นะครับมีคานิน่าเบนเอ็นกูเอลนะครับอริสันเอชาบาเช่นะครับรากูเอลบิคาเบแล้วก็แนวรุกนะครับจะเป็นซีโอซาน่าคานาเลสกับทางด้านของเปียริน่านูเนส คู่นี้เคยเจอกันมา 4 ครั้งนะอาร์เจนตินาหญิงกับทางด้านของเปรูหญิงซึ่งเป็นอาร์เจนตินาชนะรวดนะครับล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรที่เจอกันเมื่อปี 2023 ก็เป็นอาร์เจนตินาที่ชนะไปได้ถึง 4-0 คู่นี้อาร์เจนตินาชนะการันตีเข้ารอบทันทีเพราะฉะนั้นโอ้โหศักยภาพเหนือกว่าเยอะครับเชียร์ไปที่อาร์เจนตินาแม้ว่าวันนี้จะต้องยิงเยอะนะแต่ว่าผมว่าน่าจะยิงขาดตามเป้าได้ครับสำหรับวันนี้ ทีนี้มาต่อกันที่คู่ 7 โมงเช้านะครับก็กลุ่มเดียวกันครับชิลีหญิงเจอกับเอกวาดอร์เจ้าภาพนะครับชิลีหญิง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 นะครับมี 3 แต้มโอกาสเข้ารอบก็ยังเปิดกว้างอยู่นะมีชนะเปรู 3-0 แล้วก็แพ้อาร์เจนตินาไป 1-2 เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอันโตเนียคานาเลสนะครับแนวรับมีโรซาริโอบอมาเซดานะครับคาตารีนาฟิกุราวนะครับซาเอตโอยันเดอร์นะครับเฟอร์นันดาพิวนิล่านะครับมิดฟิลด์จะเป็นเยซิน่าโลเปสยัสตินกิเมเนสยานาล่าเอโดนะครับในขณะที่แนวรุกเป็นมารีวาเดนเซีย โลเทียปาโต้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นคาเรนอารายาทีนี้มาดูเจ้าภาพอย่างเอกวาดอร์กันบ้างนะครับเจ้าภาพเอกวาดอร์หญิงเนี่ยก็ 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 มีเสมออุรุกวัย 2-2 นะครับชนะเปรู 3-1 ถ้าชนะได้ก็มีสิทธิ์เข้ารอบทันทีเช่นเดียวกันก็เกมนี้จะมาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นอาเดียโมรานนะครับแนวรับมีเคอรี่เอราวมาเยราวโรดิเกสดีเกียโมเรล่ามาโนลีบราคูดิโซมิดฟิลด์จะเป็นเอมิลี่อาริอัสนะครับสเตฟานีเซเดโนโจเซลินเอสปีนาเลสนะครับเปซันเตสคาโมนาส่วนแนวรุกเป็นคาเดนฟอเรสจับคู่กับนายาลีโบรานอสการระหว่างคู่นี้ 5 ครั้งหลังที่เจอกันมาชิลีชนะไปถึง 4 เกมนะครับแล้วเสมอ 1 เกมซึ่งล่าสุดเจอกันในกระชับมิตรในปี 2024 ที่ผ่านมานี่เองก็เป็นเอกวาดอร์ที่แพ้ให้กับชิลีไป 1-2 แต่เกมนี้มาเล่นในบ้านนะก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าภาพมันก็ได้เปรียบเสียงเชียร์วันนี้หน้าเสือเนี่ยเขาให้ชิลีเป็นต่อเล็กน้อยเท่านั้นนะเล็กน้อยเลยนะครับก็ผมมองว่ามันสูสีนะเกมนี้มีสิทธิ์เสมอแล้วก็กอดคอกันก็เป็นไปได้นะเพราะไม่มีใครอยากแพ้ทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นเชียร์เจ้าภาพเอกวาดอร์หญิงและกันได้เปรียบเสียงเชียร์ด้วยครับแล้วช่วงหลังผลงานได้ค่อนข้างดีครับ สรุปวันนี้ครับเจลีกของญี่ปุ่นผมชอบเกียวโตเซงกะนะครับส่วนโคปาอเมริกาหญิงเนี่ยผมชอบอาร์เจนตินาหญิงและเอกวาดอร์หญิง อันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับท่านไหนที่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องของฟุตบอลครับก็สามารถ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้ในกลุ่มกระแสไทยลีกของเรา @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษมีนำหน้า @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษครับ